แบบว่าเกินครึ่งทางแล้วนะคะทริปเชียงใหม่ของเรา แวะแบบว่าให้อาหารท้องนิดนึงก่อนนะคะ คนขับรถหิวค่ะ คนนั่งมาเป็นเพื่อนไม่หิว แต่ดิฉันหิวค่ะเธอ แล้วดูสั่งอะไรมามากมายค่ะเธอกินสองคนนะเธอ อ่า ดูหน้าคนไม่ค่อยหิวนะคะ <laughs> อ่ะลงหม้อเลยค่ะ นะคะคุณไม่ใช่ เอาอาหารลงหม้อ ไม่ใช่เธอลงหม้อ
อ้าวเริ่มเลย
เธอกินดิบได้ไม่ต้องสุก <laughs> ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตากแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็อีกสามชั่วโมงเนาะเมื่อกี้เนาะจากสิบเอ็ดชั่วโมงนะคะคุณเจ็ดชั่วโมงผ่านไปตอนนี้คืออยู่ที่ตากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเถินลำปางแล้วก็ลำพูนแล้วก็เข้าเชียงใหม่เลยเนาะสรุปคืนนี้นอนไหนคะคืนนี้
นอนจันทบุรีครับ
<laughs> คืนนี้ขอนอนเชียงใหม่นะคะคุณอ่ามากินด้วยกันค่ะแวะทาน เอ็ม เค นิดนึงนะคะคุณอุ้ยเธอทำไมเธอสั่งเยอะจังอ่ะเธอมีแต่ของเธออะดีนะฉันกินเจเธอทุกคนฉันก็เลยสั่งเอ่อเห็ดเข็มทองมาอันเดียว <laughs> ที่เหลือที่เหลือเป็นของฟอร์ดหมดเลยค่ะทุกคน
ไม่จริง พอกินน้อยจะตาย
<laughs> ขอแยกหม้อได้ไหมเพราะว่ากินเจอยู่
ได้
<laughs> คุณเล่น <laughs> มาค่ะเธอมากินกันกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะคุณทริปนี้มีแต่ความสุขค่ะเธอขับรถมาเองสิบเอ็ดชั่วโมงจ้า
อ๋อไม่
ไปไม่มีอะไรค่ะพี่ค่ะแฟนหนูนางป่วนค่ะเออ <laughs> ล่าสุด <laughs> ล่าสุดคือพนักงานจะแบบจะเอาหม้อมา
จะแยกหม้อให้
จะเอาหม้อแยกมาให้ค่ะเธอพนักงานก็คือแบบไปกินทุกคนขอเติมพลังก่อนนะเดี๋ยวถึงเชียงใหม่เราจะอัปเดตให้ให้ดูนะครับคุณ
ได้เลย
ยังไม่รู้เนื้อที่พักว่าคืนนี้จะไปนอนที่ไหนอยากได้วิวอยากได้วิวประมาณไหน
วัด วัดก็ได้ไม่ซีเรียส
เออถ้าถ้าจะนอนวัดก็แถวนี้เลย
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ต้อง
ไม่ใช่เขามีให้นอนวัดเหรอพี่
ไปนอนที่ไหนดี
นอนวัด
อ่าโอเค
เพราะว่าสี่สิบบาทหรือเปล่า
วัดพระสิงห์เลย
ได้ไหม
จบโอเค
เออ
ไปแล้วค่ะ